ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Good afternoon ต่อจากที่เรา call กันเมื่อกี้นะ เนื่องจากสัญญาณเน็ตอันดีงาม เพราะงั้นเราก็จะมาเริ่มทำการจดโจทย์กันเลย อันนี้เราจะทำการจดโจทย์ทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เตรียม slate ดินสอแล้วก็กระดาษขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนประโยคทั้ง สิบ ข้อนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธหรือ negative กันนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่ง เพลงดูดีเหลือเกิน Number one ค่ะ capital M M S แล้วก็ full stop อ่านว่า miss นะคะ วรรคหนึ่งช่อง capital N นั่นเน double O K nook วรรคหนึ่งช่องค่ะ T H R E W through วรรคหนึ่งช่องค่ะ A W A Y วรรคหนึ่งช่องค่ะ U S E D use วรรคหนึ่งช่องค่ะ T I double S U E tissue วรรคหนึ่งช่องค่ะ I N นั่นน่ะ in วรรคหนึ่งช่องค่ะ a วรรคหนึ่งช่องค่ะ T R A S H trash วรรคหนึ่งช่องค่ะ C A N นั่นน่ะ full stop รวมกันเป็น Miss Nook threw away used tissue in the trash can ก็คือ Miss Nook ทิ้งทิชชู่ที่ใช้แล้วลงในถังขยะ ต่อมา number two capital M R แล้วก็ full stop Mister ค่ะ วรรคหนึ่งช่อง capital U S S Mister S space H A N D แล้วก็ E D ค่ะ hand วรรคหนึ่งช่องค่ะ I N in วรรคหนึ่งช่องค่ะ H O M M E W O R K homework Homework ติดกันนะลูก เสร็จแล้ววรรคหนึ่งช่องค่ะ T O to วรรคหนึ่งช่องค่ะ T E A C H E R teacher วรรคหนึ่งช่องค่ะ capital N E teacher N วรรคหนึ่งช่องค่ะ L A S T last วรรคหนึ่งช่องค่ะ Y E A R full stop year เป็น Mister S handed in homework to teacher Ne last year ก็คือ Mister S ส่งการบ้านให้ครูเนเมื่อปีที่แล้ว ต่อมา number three ข้อที่สาม capital M M R full stop Mister ค่ะ วรรคหนึ่งช่อง capital K A R N การ มิสเตอร์การวรรคหนึ่งช่อง B L E W blue วรรคหนึ่งช่อง O U T out วรรคหนึ่งช่องค่ะ T H E the ตรงไหนย่อได้ก็ย่อเลยนะลูก วรรคหนึ่งช่องค่ะ B I R T H D A Y birthday วรรคหนึ่งช่องค่ะ C A N D L E S candles วรรคหนึ่งช่องค่ะ L A S T last วรรคหนึ่งช่องค่ะ Y E A R full stop last year ก็จะเป็น มิสเตอร์การ blew out the birthday candles last year ก็คือมิสเตอร์การเป่าเทียนวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ต่อมา number four capital T U N G ตัง จุดสามหกค่ะ แล้วก็ G U A Y ตังกวย วรรคหนึ่งช่องค่ะ P P P U T put วรรคหนึ่งช่อง O N on วรรคหนึ่งช่องค่ะ H E R her วรรคหนึ่งช่อง H A T hat วรรคหนึ่งช่องค่ะ L A S T last วรรคหนึ่งช่องค่ะ capital S U N D A Y full stop ตังกวย put on her hat last Sunday ก็คือตังกวยใส่หมวกของเธอเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจ้า ต่อมา number five capital T E A C H E R teacher space ค่ะ capital G I F T gift teacher gift วรรคหนึ่งช่องค่ะ T R I E D tried วรรคหนึ่งช่องค่ะ O U T out teacher gift try out วรรคหนึ่งช่องค่ะ H E R her วรรคหนึ่งช่องค่ะ N E W วรรคหนึ่งช่อง G L A S S E S full stop Teacher Gift try out her new glasses ก็คือ Teacher Gift ได้ลองสวมแว่นตาอันใหม่ของเธอ ต่อไป number six capital M R full stop Mister วรรคหนึ่งช่องค่ะ capital S E V E N seven Mister Seven วรรคหนึ่งช่องค่ะ H A N D E D hand Mister Seven Hand วรรคหนึ่งช่องค่ะ I N in วรรคหนึ่งช่องค่ะ H O M M E W O R K homework วรรคหนึ่งช่อง T O two วรรคหนึ่งช่องค่ะ T E A C H E R teacher วรรคหนึ่งช่อง capital G I F T full stop Mister Seven hand in homework to teacher Gift. Mister Seven ส่งการบ้านให้ครู Gift ต่อมา number seven capital T U N G ไว้สายเข้า โอเค เอาใหม่เมื่อกี้ถึงไหนนะ ข้อข้อข้อเจ็ดใช่ป่ะ เอาใหม่ capital T U N G ตัง จุดสามหกค่ะ capital M E เม ตังเม วรรคหนึ่งช่องค่ะ W E N T went วรรคหนึ่งช่องค่ะ T O two วรรคหนึ่งช่องค่ะ T O I L E T toilet วรรคหนึ่งช่องค่ะ Y E S T E R D A Y full stop yesterday ค่ะ เมื่อวานนี้ ตังเมไปห้องน้ำเมื่อวานนี้ ตังเม went to toilet yesterday ถ้าข้อนี้เปลี่ยนเป็นปฏิเสธก็จะเป็นตังเมไม่ได้เข้าห้องน้ำเมื่อวานนะนะ นี่ไม่ได้เข้าห้องน้ำ การที่เราไม่ได้เข้าห้องน้ำเนี่ยนะ มันอาจจะเกิดจากการที่เราท้องผูกก็เป็นได้ แล้วทำให้เราเกิดสิวที่หน้าผากล่ะทุกคน น่าจะเป็นสิวนะ ถ้าไม่ได้เข้าห้องน้ำอ่ะ อืม โอเค กลับมาที่ข้อแปดจ้า Capital A วรรคหนึ่งช่องค่ะ D O G dog a dog วรรคหนึ่งช่อง B I T bit ที่เป็นช่องสองของ bite ที่แปลว่ากัดอะนะ หมากัด วรรคหนึ่งช่องค่ะ capital M R full stop capital U S Mister Us Mister Us โดนหมากัดฉันแล้ว วรรคหนึ่งช่องค่ะ L A S T last วรรคหนึ่งช่อง N N I G H T full stop A dog bit Mister Us last night. หมากัดอาร์ตเมื่อคืน ต่อไป number nine capital T O N N A M ต้นน้ำวรรคหนึ่งช่องค่ะ W E N นั่นน่ะแล้วก็ T went วรรคหนึ่งช่อง T O two วรรคหนึ่งช่อง S C H O O L full stop ต้นน้ำ went to school ต้นน้ำไปโรงเรียนไปในอดีตไปเมื่อไหร่ไม่ได้บอกนะ แต่ไปมาแล้วนั่นแหละ ถ้าเป็นปฏิเสธก็จะเป็นต้นน้ำไม่ได้ไปโรงเรียน ต่อไป number ten capital M S full stop Miss วรรคหนึ่งช่องค่ะ M O O K Y มุกกี้วรรคหนึ่งช่อง B R O K E broke วรรคหนึ่งช่อง U P up วรรคหนึ่งช่อง W I T H with วรรคหนึ่งช่อง H E R her วรรคหนึ่งช่อง B O Y F R I E N D boyfriend วรรคหนึ่งช่อง L A S T last วรรคหนึ่งช่องค่ะ T W O two วรรคหนึ่งช่อง Y E A R S full stop จะเป็น Miss Mookie broke up with her boyfriend last two years ก็จะเป็น Miss Mook ได้ทำการเลิกกับแฟนของเธอเมื่อสองปีก่อน ทีนี้เราก็น่าจะพอรู้ช่องที่หนึ่งของข้อเจ็ด แปด เก้า สิบเนาะ ข้อที่เจ็ดค่ะ went แน่นอนว่ากลับไปช่องที่หนึ่งก็จะกลายเป็น go G O go นั่นเอง ข้อแปดค่ะ bit กลับเป็นช่องหนึ่งจะกลายเป็น B I T E bite ที่แปลว่ากัดนะนะ ต่อไปข้อเก้าค่ะ went อันนี้ก็เป็น go เหมือนกัน แล้วก็ข้อที่สิบค่ะ broke up ต้องเปลี่ยนเป็น break up ค่ะ break up นะคะ B R E A K วรรคแล้วก็ U P ค่ะ Break up with her boyfriend last year. โอเค จดจดเสร็จแล้วไปเปลี่ยนเป็นปฏิเสธกันเด้อ เราใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ สิบห้าสิบหก นาที โอเค ไม่นานเท่าไหร่ ถ้าฟังไม่ทันก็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 นั่นแหละ ฟังใหม่นะ โอเค goodbye see you later alligator จ้า อย่าลืมทำมานะเด็กๆ bye.